I could go out in the darkness, see you calling my name. I hear you shouting, hear you calling, but it's not the same. Every word that you are throwing right into my back doesn't matter to me, cause I'm keeping my track. Let me go. Let me go. Let me go. Stop talking, let me go.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำคลิป เปิดเครื่อง Icom นะครับ เครื่องแดง Icom ตัวนี้ครับ ได้ สัมผัสครั้งแรกนะครับตัวนี้นะ ในกล่องครับ ประมาณนี้เรามาแกะกล่องกันครับ ชุดมีอะไรบ้างครับตัวนี้ อันแรกคือ ชุดนี้ นะครับ มาดูครับอุปกรณ์ชุดแรกที่เราแกะกล่องออกมานะก็จะมีนี่ครับ คู่มือ คู่มือตัว ห้าพัน เอฟ เอ็กซ์ นะครับ มีทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ อ๋อตัวนี้ภาษาไทยหมดเลยครับไม่ใช่ภาษาไทย ภาษาไทยอย่างเดียว นะครับ แล้วก็อันต่อไปก็คือ นี่ ไมค์เขา ไมค์เขาครับให้ดูยาวมากเลยสายไมค์ ครับเห็นไมค์ไหมครับ นี่ไมค์ของ Icom ห้าพัน เอฟ เอ็กซ์ นะครับ นี่ก็สายยาว นะครับ สายไฟ สายไฟ ดี ซี นะครับ รู้สึกว่าเหมือนมันจะเล็กลงนะ เหมือนมันจะเล็กลงนะครับจากเมื่อก่อน ถ้าเป็นของ Icom ตัว สองพันสองร้อย มันจะใหญ่กว่านี้นะ แต่นี้เหมือนจะเล็กลงหน่อยนึง นะครับแล้วก็มีกระบอกฟิว อยู่แค่ตรงขั้วบวกขั้วเดียวนะครับอันนี้นะ ครับ อ๋อแต่คันให้นี่มาด้วย สายกราว สายต่อกราวนะครับสายต่อกราว นะครับสายต่อกาวตรงไหนนี่ครับ หลายคนสงสัยทำไมต้องมีสายต่อกาวอันนี้ สายต่อกาวอันนี้ครับ มันจะทำงานคู่กับ ชุดนี้ นะครับ โดยผ่านตัวนี้ครับ ไปผ่านตัวนี้ ที่เหน็บไมค์นะครับถ้าสมมุติตัว เราใช้งานปกติใช่ไหมครับแล้ว ตัวไมค์มันถูกวางใช่ไหมครับปุ๊บ มันมีโอกาสที่มันจะกดคีย์ได้ถูกไหมฮะ คีย์อาจจะค้างได้แล้วกันเนาะ วิธีการของมันคือ ต่อกราว เข้ากับ นี่ครับต่อกราวเข้ากับไมค์นั้นเข้ากับ คลิปไมค์นั่นนี้นะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อให้ตอนที่นี่ใส่ลงมาครับปึ๊บ มันจะช็อตลง ground พอช็อตลง ground ไม่มีสิทธิ์ที่จะ กดคีย์ส่งแน่ๆนะครับหมายความว่าจะไม่มีการกดคีย์ส่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือการออกแบบของเขามานะครับชุดนี้นะโอเค น็อตทั้งหลายนะครับ ตัว คลิปใหม่นะครับผม ขาตั้ง ขาตั้งเครื่องนะครับ โอเค อ่าเรามาดูการแพ็คของเขาก่อน ตัวนี้ฮะ ICOM ห้าพัน FX นะครับ แกะ กันกระแทกมาอย่างดีเลย มาดูเครื่องนี้กัน อ่า นี่ครับ ตัวจริงของเขา นะครับ สวยไหมฮะ สวยไหมครับตัวนี้นะ นี่ครับ นี่ครับผม ไงครับ สวยไหม